พูดสิ
พี่อย่าแกล้งนะพี่
ไม่ได้แกล้ง สวัสดีครับทุกคนนะครับใครที่ดูอยู่นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้เรามีเคสมาให้ดูนะครับ ทำไปเมื่อคืนนะครับ ทำตาเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็มาแต่งหน้าครับจะไปวาเลนไทน์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับแต่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยแต่งหน้าได้เลยนะครับคนที่ออกกำลังกายในคลิปเมื่อกี้นะครับ นะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยเป็นภาษาอีสานก็ได้ที่เรามั่นใจเขาเป็นคนไม่กล้าพูดภาษาภาคกลาง พูดได้เลยครับผม
ไม่พูดภาษา
พูดภาษากลางได้ มาจากไหนมาจากไหน
ค่ะ ชื่อนางสาวนิพรพายมนะคะอายุ3ย่าง37ปีค่ะ เป็นคนนครพนมค่ะ มาทำเบบี้ล็อกได้3วันแล้วค่ะ แล้วก็ทำตาสองชั้นแก้ตาสองชั้นไปเมื่อคืนค่ะ
ครับผม นี่นะครับอันนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับบอกว่ายังกังวลอยู่นะครับเรื่องแบบทำตาว่าทำแล้วมันจะเป็นประมาณไหนครับทำไป24ชั่วโมงนะครับ ผมก็ ให้ดูนะครับว่าทำเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะครับเบาๆนะครับบางๆนะครับ แล้วก็เห็นบอกพรุ่งนี้จะมาทำจมูกต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ผมขออนุญาตสอบถามเรื่องจมูกที่ทำมา ตอนแรกทำมามันเบี้ยวใช่ไหมหรือยังไงที่ทำที่อื่นมาทำมานานยัง
ทำที่อื่นมาทำมา4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วมันเราไม่โอเคใช่ไหม
ไม่โอเคค่ะมันเบี้ยวแล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันค่ะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะมันทำมาที่หนึ่งเนาะแล้วมันดูแข็งๆด้วยไหมหรือยังไง
มันดูแข็งๆมันเวลาชนนะคะล้างหน้าอะไรชนที่ปลายมันจะรู้สึกเสียวๆค่ะ
หมายถึงเวลาเราเดิน อะไรไปสัมผัสหน้าล้าง
ใช่มือเราเนี่ยแหละค่ะเวลาสัมผัส
มัน เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันรู้สึกเสียวๆอะค่ะเหมือนแบบ
มันจี๊ดจี๊ดมันคันๆเหรอหรือไง
ใช่ ไม่มันเหมือนมันจะเจ็บก็ไม่เจ็บแต่มันบอกไม่ถูกค่ะ
อ๋อคือเราอยากจะเอาออกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทำด้วยอะไรพวกนี้ที่วางแผนไว้
ไขมันค่ะไขมันตัวเอง
อ๋อไขมันตัวเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจมูกนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นอันใหม่
อ๋อจมูกอันใหม่
เปลี่ยนอันใหม่พรุ่งนี้ใส่ซิลิโคนอันใหม่
อัน นี้อันเก่านี่กี่ปีแล้วครับ
4-5 ปี
4-5 ปี
ครับผม
ก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนใหม่เลย
อยากจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อเยื่อเทียม
แล้วก็ใส่ แล้วไขมันด้วยไหม
ไขมันตัวเองค่ะ
ไขมันบวกเนื้อเยื่อเหรอครับหรือว่า
มัน เห็นหมอบอกว่าไขมันค่ะ
อ๋อไขมันอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ ครับตอนนี้คนดูอาจจะงงว่าทำไมตาดูชี้ๆนะครับเพราะว่าต้องชี้แน่นอนครับเพราะว่าทำ facelock ครับผม
ดึงหน้า Face-Lock ไป2 วัน 3 วัน
3 วันค่ะ
3 วันนะครับขอดูแผลนิดนึงครับแผล นี่นะครับ ให้ดูนะครับทำจริง
อืม
ๆ นะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะเปิดแผลเท่าไหร่แต่เกรงใจคนไข้ แต่ว่าต้องดูว่าทำจริง ๆขอดูอีกฝั่งนะครับรบกวนนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับทำจริง ๆ นะครับทำจริง ๆ นะครับ
แล้วก็เมื่อคืน
เมื่อคืน
เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนทำตาไป
ทำตอนกี่โมง
4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ
อ๋อยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเลย
นี่ยังไม่นี่ประมาณ6 โมงกว่าเอง
โอ้ยังไม่ถึง24 ชั่วโมง
นี่นะครับ
ก็คือแบบทำตาเออแล้วทำไมอยู่ดีๆแบบคือเป็นไงมาไงทำไมถึงมาทำ
อ่ะ
ศัลยกรรมที่นี่
เอามาไงนี่ไงถามเซลล์นี่มาเดี๋ยวติดให้ติดให้โอ้โหทองเป็นเบลเลอร์เลย
อย่าดูท้องค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของพี่เขามาไง
จุดเริ่มต้นเหรอคะหมายถึงทำอะไรคะ
ทำเนี่ย
คือติดต่อ
ตอนแรกนั่ง
ติดต่อยังไงถ้า
มายังไง
อ๋
ดูมา
มา
อ
จากไหนอะไรยังไง
อยู่ใกล้ๆพี่ก็หน่อย
อ่า
ตอนนี้หนูก็ได้มีหน้าที่มาดูแลนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยนัดไว้จะทำแค่ตาสองชั้นอย่างเดียว ก็คือทำตาสองชั้นแบบตัดหนัง พอให้เจอคุณหมอชลธิศคุณหมอชลธิศก็แนะนำว่าแบบว่าหนังตาตกนะคะ ก็คือให้ทำ facelock ช่วงบนนะคะในส่วนนี้หนังตาค่อนข้างตกเลย ให้ทำ facelock ช่วงบนเพื่อยกกระชับหางตาขึ้นไป แล้วก็จ้ำตาสองชั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตาสองชั้นของพี่เขาเนี่ยเคยทำมาแล้ว กี่รอบแล้วนะคะ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวของพี่เขาก่อนทำเนี่ยจะมีประมาณ3ชั้นนะคะ ถ้าเห็นรูปก่อนทำดีๆเลย
ใช่
อันนี้จะมีประมาณ3ชั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอชลธิศก็ได้แก้ไขให้นะคะ ด้วยการทำตา2ชั้น ก็อันเนี้ยคือทำเมื่อคืนเลยนะคะ ก็บวมช้ำก็ประมาณนี้เลยของพี่ไม่ได้บวมช้ำมากกว่านี้เลยนะคะ สวยมาก
มีอะไรจะบอกคนที่อยากทำแบบนี้หน่อยติดต่อแอดมินน้ำอะไรบอกได้เลย ขายของหน่อย
<laughs> ถ้าแบบว่าอยากจะสวยแบบของพี่แอนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เบอร์ของแอดมินน้ำนะคะ จะมีอยู่2เบอร์ ก็จะเป็น 0911324444 แล้วก็
ช้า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 เอาเบอร์เดียวก่อนช้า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 
<laughs> ขออีกรอบ <laughs> นะคะ
เราคนสูงอายุดูเยอะ
<laughs> ค่ะ เบอร์แรกเบอร์ 0911324444 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ 0982839667 นะคะ จะมีน้องน้ำแล้วก็น้องนิกกี้ช่วยดูแลนะคะ
เขาดูแลเป็นไงบ้างครับดูแลเป็นไงบ้าง
ดูแลดีมากค่ะ
จริงป่ะ
<laughs>
จริงค่ะ
โอ้มี อ่ะเดี๋ยวบอกราคาคร่าวๆแล้วกันมีคนถามราคามา
เป็นราคาของอันไหนก่อนคะ
ดึงหน้า
เอาทีละจุดทีละจุดเลยเขาทำทั้งหมด3อย่าง
ดึงหน้า
เขาทำอะไรบ้าง
ที่วางแผนไว้
ที่วางแผนไว้นะคะ ถ้าเป็นดึงหน้าเนี่ย facelock ช่วงบนกับทีมแพทย์เริ่มต้น 210,000 บาทนะคะ ทำตา2ชั้นแก้ไข ของพี่ทำเป็นตาแก้นะคะ งานแก้เนี่ยทำกับทีมแพทย์เริ่มต้นที่ 55,000 บาท นะคะส่วนจมูกเนี่ยเดี๋ยวให้คุณหมอประเมินก่อนว่าจะทำเป็นส่วนไหนบ้างนะคะจมูกส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นตัวซิลิโคนแล้วก็เนื้อเยื่อเทียมนะคะราคาจะเริ่มต้นที่ 75,000 บาทค่ะ
อ๋อแต่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไขมันเริ่มต้นเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวไขมันจมูกไขมันจะอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะตัวนี้เราเปิดแผล2ที่เราจะเปิดแผลตรงบริเวณหน้าท้องแล้วก็ตรงแผลที่เราจะทำเข้าไปอะค่ะจมูกไขมันเนี่ยจะช่วยเรื่องโหงวเฮ้งทำให้โหงวเฮ้งดูดีขึ้นนะคะอิ่มซับรับซับค่ะ
นี่นะครับ เบ็ดเสร็จเลยบวกลบประมาณเคสนี้
เคสนี้เหรอคะ
ประมาณ
ตาทำกับ
แต่ตาเนี่ยทำกับคุณหมอชลธิศ
หมอชลธี
โอ้โหครับคุณหมอชลธิศราคานี่ผมดูอยู่ใครดูอยู่บอกราคาไปสะดุ้ง
งานแก้คุณหมอชลธิศตาสองชั้นอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะ
โอ้โห มือสั่นมือสั่น
ก็ facelock กับตางานแก้ของพี่เขานะคะ facelock พี่เขาทำกับทีมแพทย์แต่ตาสองชั้นทำกับคุณหมอชลธิศนะคะจะอยู่ที่
ครับ
410,000 บาทนะคะจมูกเนี่ยคุณหมอแนะนำเป็นตัวไขมันนะคะจมูกก็จะเริ่มต้นที่ 150,000 ค่ะ
อ่า
เบ็ดเสร็จทำ3อย่างจมูกดึงหน้าตา เอาเงินมาประมาณเท่าไหร่
500,000
ไม่เกิน 500,000
คุยกันให้ครึ่งล้านพอ
อ่าครึ่งล้านมีเงินพอนะ
เราไม่ขอเป็นล้านค่ะหรือเยอะไป
อ๋อไม่เอาเยอะ
ใช
เออ่ เอาครึ่งล้านพอ
เอาสวยกำลังดีค่ะ
คลิปนี้มีบอกราคาชัดเจนนะครับใครที่บอกว่าดูคลิปแล้วไม่มีบอกราคานี่แอดมินน้ำถ้าไม่มีราคาบอกเพราะผมไม่รู้จะราคาเท่าไหร่นะ
ครับ อ่า โทรไปได้
โทรไปได้เบอร์อีกทีนึงเพราะว่าวันนี้ต้องไปดูแลลูกค้าต่อ
โทร
มี2เบอร์นะคะ 0911324444 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง098 098
ลืมเบอร์โอ้
เอาใหม่ 0982839667 นะ
โทรชัวร์
ชัวร์นะ
ชัวร์
นะ
ไม่ใช่โทรไปหาคนอื่นนะเอ้าเบอร์แอดมินน้ำใครจะโทรไปจีบ
อันนี้เป็นเบอร์ตัวเองด้วยแต่ลืม
โทรไปคุยเรื่องศัลยกรรมเบอร์ส่วนตัวก็ได้โทรไป
อ่า
เบอร์ทีนึง
098 ค่ะ 283 9667 ค่ะ
เดี๋ยวให้แอดมินน้ำไปทำงานต่อมีอะไรจะบอกกับคนดูคุยกับคนดูไหม
ลืมเบอร์ตัวเอง ได้ค่ะ ก็ถ้าช่วงวันหยุดนี้นะคะอยากจะสวยหรือว่าอยากจะแบบเข้าว่างๆเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ตลอดเลยของเราคลินิกเราเปิด365วันนะคะเปิดปรึกษาคุณหมอได้ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยมากเลย โอ้ย ไม่เจอนานนี่ทองเส้นใหญ่ขึ้นเลย นะทองเบลเลอร์เลยนะนี่ประมาณ5 บาท
ใช่
โอ้โห
อยากมีบ้าง
อยากมีบ้างอย่างใครอยากเป็นเศรษฐี
ใช่ เออ ก็มาคุย
นี่นะครับ เมื่อกี้คุยกับแอดมินบอกราคาเรียบร้อยครับใครจะถามราคาผมบอกนะผมไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะ
กับเขา ใช่ครับ ย้อนกลับไปดู
ย้อนไปดูคลิปเอานะครับผม
เออ
แล้วโทษนะมาจากที่ไหนครับเนี่ยประเทศ
ฮ่องกงค่ะ
และทำไมถึงเลือกมาทำศัลยกรรมที่ธีรพรคลินิกที่ฝั่งธนที่เมืองไทยนี่ครับผม
เพราะว่าดูรีวิวมาเยอะมากค่ะ ก็คิดว่า
ดูมากี่วันกี่เดือนกี่ปี
เป็นปีค่ะ
ดูเป็นปีเลยกว่าจะตัดสินใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่ไปประเทศข้างเคียงอันนี้สงสัยมากเลย
เพราะว่าเชื่อ เห็นรีวิวแล้วใช่ค่ะเชื่อฝีมืออาจารย์คุณหมอที่นี่ค่ะ
เชื่อหมอไทยมากกว่าเหรอ คุณหมอที่นี่
ค่ะ
เลยทำตากับหมอชลธิศเลย
ใช่ค่ะ
ราคานี่ผมสะดุ้งเลยเจอราคานี้ไป โอ้โหนะครับ อ่ะมีใครจะถามอะไรอีกไหม
ก็ เป็นยังไงบ้างฮะแบบทำไปโอเคไหม
โอเคค่ะ
feedback หลังจาก
feedback หลังทำไป
มาสัมผัสกับธีรพร ประมาณ3 วันแล้วดีไหมที่นี่
ดีค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
จ่ายทีเดียวจบเลยนะ
ทีเดียวจบค่ะ
แล้วการบริการโอเค
บริการดีมากค่ะมีสระผมฟรีแล้วก็บริการรถรับส่งฟรีค่ะ
มีแค่ตัวมาเปล่าๆมาแค่ตัว
รถส่งค่ะ
ใช่
แล้วก็ที่เหลือก็เขาจัดการให้หมดเลย
ใช่ครับ
และเรื่องกักตัวเห็นบอกมาจากฮ่องกงเนี่ยโดนกี่วันครับ
9 วันค่ะ
ฮะ
โอ้
9 วัน
ตอนนี้โดน 9 วันเลยเหรอ
อ๋อ
แต่ตอนนี้หนึ่งเขาแค่
ไม่ไม่
Test and Go ก็วันเดียวแล้วค่ะ
อ๋อแต่คือเรามาโดนช่วง9 วัน
มาก่อนใช่ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ถ้าใครมาจากต่างประเทศที่ดูอยู่
ก็เป็น Test and Go นะครับ
เอางี้ตอน
อืม
วันเดียว
นี้คือ วันนี้คือวันที่14 กุมภา
อ่า ใช่
อัปเดตวันนี้ล่าสุดคือ Test and Go
วันเดียว
ใช่
วันเดียว
วันเดียว
อ๋อมีอีกวันหนึ่งก็คือสมมุติวันนี้กักตัวแล้วเขาจะกักตัวอีกที วันที่ห้าเป็น2 วัน
สองสรุปกี่วัน
ค่ะ
สองวัน
อ๋อ
แต่ที่ไหนก็ได้ค่ะ
อ่า
คือหมายความว่ามาวันแรก
กักตัว
กักตัวไม่เจอเชื้อ
อ่าแล้วก็
ไปไหนก็ได้3วัน4วัน
ใช่
ใช่
พอวันที่ 5
แล้ว ก็กักตัวอีกรอบ
กักตัวอีกวันหนึ่งสูตรไหนเนี่ยงงเนี่ย
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นี่อันนี้คือล่าสุดที่ได้ยินมา
ใช่ใช่ใช่ Test and Go
โอ้ test and go แล้วก็ test อีกทีหนึ่งแล้วค่อย go
ใช่
โอเคนะครับตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะใครที่ดูอยู่จากต่างประเทศและอยากมาทำตอนนี้รีบซื้อตั๋วมาเลย
ใช่ฮะ
นะ
ค่ะ
ตั๋วแพงไหมตั๋วแพงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่แพงนะสำหรับคนไทยที่อยากมานะตั๋วถูกมากเลยนะครับผม
อ่าก็ อ่ะสุดท้ายฝากบอก
สุดท้ายฝากบอกว่าพรุ่งนี้จะมาทำจมูกแล้ว
ค่ะพรุ่งนี้จะมาทำจมูกแล้วค่ะ
รอทำจมูกใหม่นะครับพรุ่งนี้เรามารอดูอีกทีนะครับว่าจมูกใหม่จะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะแอบขึ้นไปถ่ายในห้องผ่าตัดด้วย
ครับ
ว่าทำเสร็จทันทีแล้วสวยไหมเพราะว่า
จะเป็นยังไง
จมูกเนี่ยแก้เพราะว่าบางคนก็อาจจะงงว่า
แก
นี่ทำจมูกแล้วเหรอเคสนี้ยังไม่ทำจมูกนะครับรอแก้พรุ่งนี้
ใช่ครับ
ทำให้ดูไม่เป็นแท่งให้ดู
ใช่
รับกับใบหน้า
เพราะจมูกเดิมเขาเรียกว่าเบี้ยวหรือเบี้ยว
ใช่
เรียกว่าไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เบี้ยว
เบี้ยว
ครับผม
ไม่ไม่น่าเบี้ยวนะ
เบี้ยว
เดี๋ยวรอแก้พรุ่งนี้นะครับรอแก้ดูพรุ่งนี้นะครับ
เบี้ยว
นะครับผมขอบคุณมากครับแหมให้คนไข้ไปพักผ่อนเนาะ
โอเค
เห็นมากับคุณแม่ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ